สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมนะฮะกำลังเดินทางไปสู่เกาะภูเก็ตนะ คลิปนี้ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ตอนนี้เราบอกก่อนว่าเป้าหมายของเราเรามีอยู่ในใจแล้ว เราจะมีการไปเล่นน้ำที่ภูเก็ต เราจะไปกินที่เหลือเราก็ยังมีแค่ตารางคร่าวๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ตารางคร่าวๆที่พวกผมเตรียมเอาไว้ฮะที่ภูเก็ตจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะฟิว ตอนนี้เข้ามาสู่ตรงเกาะภูเก็ตและมาอยู่ตรงที่เขาจะตรวจผมก็ไม่รู้นะว่าเขาตรวจอะไรบ้างแต่ตอนนี้ ที่ผมเตรียมก็คือมีเตรียม เตรียมไอ้ประวัติที่ฉีดวัคซีนไว้แล้วฮะ ก็ดูไปพร้อมกันแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่จะขับรถมาภูเก็ตนะฮะเดี๋ยวเราก็ ดูไปด้วยกันเลยว่าเขาตรวจอะไรบ้างอันนี้ ผมก็ไม่รู้นะถ้าเขาขอใบจากไอแอปหมอพร้อมที่เป็นการันตีว่าเราฉีดแล้วเนี่ยผมอาจจะต้องกดหยุดก่อนนะเพื่อจะส่งให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนี่ลองดูข้างหน้านี่จะมีตำรวจ อยู่นะ อิงฟ้าใส่แมสด้วยลูก ตอนนี้ทุกคนมาถึงนี่ก็ใส่แมสได้เรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตบัตรประชาชนบัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชนเดี๋ยวขอตั้งอ่อนอยู่นี่ นี่ครับผมบัตรประชาชนนะครับที่ต้องใช้หนึ่งนี่ครับเดี๋ยวเปิดจกหลังให้ดู ต้องมีให้ดูวัคซีนประวัติอะไรไหม
วัคซีนนะพี่
อ่าเดี๋ยวขออันนี้อันนี้เดี๋ยว
ขออนุญาตทั้งสองท่านเลยครับ
อันนี้ของแฟนก่อนนะครับพี่ลองดูก่อน
โจ๊กเปิดอันนี้เนี่ยบัตรประชาชนของออฟอยู่ในนี้
อ๋อบัตรประชาชนสองคน บัตรประชาชนทุกคนนะครับที่ต้องเตรียม
แล้วก็เอกสารการรับวัคซีนครับ
เอกสารรับวัคซีนอีกอันนึงอยู่ในนี้ด้วยครับพี่พอดีว่าผมแคปหน้าจอได้ไหมพอดีว่าผมถ่ายถ่ายวิดีโอไว้อยู่ พอดีเมื่อกี้ผมเพิ่งส่งเข้าไปให้ฮะสักครู่นะ อันนี้ของผมครับนายปีนะครับ
เตรียมเตรียม
ขอบคุณนะครับผม อย่าลืมนะสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมก็คือของผมเนี่ยอาจจะมีตัวนี้ลองดูนะผมจะมีประวัติรับวัคซีนที่เราสามารถแคปจากหน้าจอแต่ว่าเราเอาของสดก็ได้พอดีว่าผมอยากถ่ายคลิปให้ทุกคนดูก็เลยจำเป็นต้องแคปหน้าจอไว้ก่อน นะก็คือของผมมีวัคซีนมาแล้วครับสามเข็มก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะอย่าลืมนะบัตรประชาชนตัวจริงของทุกคนตรงกับชื่อในของหมอพร้อมฮะและเราก็จะผ่านฉลุยครับผมไปต่อ let's go และตอนนี้ผมอยู่ที่พักที่ใหม่ที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วฮะผมมาพักกันอยู่ที่ Diamond Resort ฮะสรุปว่าทริปของเรานะที่เราเลือกพัก Diamond Resort ครับมันใกล้กับ Blue Tree ฮะพรุ่งนี้เราซื้อบัตร Blue Tree เอาไว้และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศของการเล่นน้ำ Blue Tree กันนะฮะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ Diamond Resort เดี๋ยวผมจะพาดูห้องด้านใน นี่เราอยู่ห้องเบอร์สามสี่ศูนย์สี่ นี่ดูห้องข้างในกันสักก่อน เฮ้ยผมว่าห้องสะอาดสะอ้านมากจริงๆต้องยอมรับว่าห้องเขาดีจริงๆนี่เลยที่นอน ที่นี่ที่นี่บรรยากาศก็จะมีความเป็นออกแบบคอนโดคอนโดหน่อยนะแต่ว่าข้อดีอย่างที่บอกฮะว่าที่เราเลือกพักที่นี่เพราะว่าจากที่นี่เนี่ยเดินทางไปบลูทีเขาบอกกี่นาทีนะเมื่อกี้
ห้านาทีสิบนาที
เขาบอกห้านาทีไม่เกินสิบนาทีฮะก็จะถึงบลูทีเพราะเราอยู่บลูทีนี่คือทั้งวันอยู่แล้วฮะก็เลยเลือกพักที่นี่ดีกว่าเรามา อันนี้ดูห้องน้ำมันก่อนนี่ อ่ะดูหน้าดูหน้าคนถ่ายหน่อยอ่ะ
นี่สามารถเอาทำอาหารเล็กๆน้อยๆเองได้ด้วยนะ
ดูนะที่นี่มีให้แม้กระทั่ง เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ เครื่องปิ้งขนมปัง เอาจริงๆคุ้มมากและเราจองที่นี่มาด้วยการใช้อ่าเราเที่ยวด้วยกันนะฮะก็เลยได้ราคาอยู่ประมาณที่ได้มาคือห้าเก้าเก้าแต่คราวนี้เนี่ยคนที่มาแต่ละคนก็ต้องรู้นะว่าจังหวะที่ตัวเองจองมามันกี่บาทก็ต้องเช็คกันเอาเองนะฮะยังไงเดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปเที่ยวในเมืองภูเก็ตสักหน่อยครับ และเป้าหมายแรกที่ผมออกจากที่พักฮะตอนนี้ในฐานะผมเป็นสายเล่น surfskate ผมก็ต้องมาที่นี่ฮะเดี๋ยวหันไปดู นี่ที่นี่ shaka ตอนนี้บอกก่อนนะว่าที่นี่มีโปรนะมาก่อนบ่ายสองหนึ่งแถมหนึ่งชั่วโมงนี่ดูบรรยากาศข้างในนี่อยากให้ดูแบบ real ๆหน่อย สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมทาง adventure แบบ surfskate นะฮะมาที่ shaka ได้เลย แต่เปิดวันไหนบ้างเดี๋ยวผมไปถามให้แน่เดินดูก่อนนี่บรรยากาศข้างบนพาดูข้างบน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะฮะว่าข้างบนเป็นยังไงกันบ้างข้างบนเนี่ยว่าเขามี shop แต่ตอนนี้เนี่ยยังมีเป็นกาแฟสดมีแค่กาแฟสดกับโกโก้นี่ดูดูเดี๋ยวพาดู เผื่อใครยังไม่ได้มาก็ดูผ่านของผมไปก่อนนะ นี่ เห็นไหมฮะ นี่คือบรรยากาศในร้านส่วนที่นั่งนั่นก็ อิงฟ้านั่นเอง <laughs> ส่งมาเรียนย้ายที่เรียนนะมาเรียนกันที่ภูเก็ตช่วงนี้ นี่ดูจากข้างบน นะคงเห็นหมดแล้วด้านล่างเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าเล่นแล้วเหงื่อแตกก็มีอาบน้ำยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปลองซ้อมเล่นก่อนแล้วกันนะครับผม และได้ของดีอีกอย่างหนึ่งฮะผมชอบมากอันนี้ นี่เขาบอกว่าเป็นคราฟโซดาไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่รู้อะไรหรอกแต่ตอนนี้เหงื่อท่วมคู่ไอ้นี่ดี เอามาโดนมาตำกันดูแล้วกันนะ หลังจากผมอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งตอนนี้ดูสภาพ ไม่ไหวแล้วสำหรับใครที่อยากจะตามมาที่นี่นะฮะชาก้าก็จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มนะครับผมวิธีมาไม่ยากผมแนะนำให้เปิด จี พี เอส มันอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลมากๆนะเดี๋ยวนะผมบอกหมดแล้วนะเปิดทุกวันด้วยไม่มีวันหยุดที่สำคัญนะสำหรับมาที่นี่เตรียมอุปกรณ์ safety ให้พร้อมนะครับผมมีห้องอาบน้ำทุกอย่างให้พร้อมนะฮะด้านหลังก็มีอ่าสำหรับที่นี่ไฮไลท์ด้วยลืมบอกเขามีบอร์ดให้ยืมด้วยนะฮะถ้ามองเห็นจากเส้นตรงนั้นเขาบอกว่าบอร์ดนี้สามารถยืมได้โอเคขอตัวไปอาบน้ำแล้วขอไปทริปต่อไปที่เที่ยวต่อแล้วค่อยเจอกันใหม่ และที่ต่อไปหลังจากผมออกจากชาก้าตอนนี้บอกเลยครับว่าท้องเริ่มร้องและหิวมากเราก็เลยมาอยู่กันที่นี่เลย ว้าว ด้วยความหิวว่าเราก็เลยมาหาบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นกินแต่ที่นี่ก็ไม่เคยมานะเดี๋ยวลองผมจะพาดูบรรยากาศด้านในเดินไปด้วยกันเลยดีกว่า นี่บรรยากาศข้างในเราพาเข้ามาแล้วนะฮะ เราก็แวะทักทายซามูไรก่อนนะ นี่ฮะ บรรยากาศข้างในฮะลองดู เยอะเลย เดี๋ยวขอหาโต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่สิ่งแรกที่มาร้านนี้เลยหลังจากเห็นราคากับเมนูที่เขาให้มาบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากนี่ดู เห็นไหมเห็นด้านนี้นะอันนี้ด้านแรกนะด้านแรกอ่ะพลิกอีกด้านหนึ่ง ทั้งหมดสองด้านนะราคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมแถมเรายังใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเลยว่าคุ้มมากๆที่นี่อาหารที่ผมดูนะที่ส่วนตัวที่ผมชอบนะอ่ะแซลมอนเราตัดไปเป็นเมนูที่ทุกคนต้องกินแหละ มีทั้งทูน่าซาซิมิก็มี ข้าวปั้นหน้าปลาไหลก็มี เต็มหมดเลยยังไงก็สำหรับใครชอบสายบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะถ้ามาภูเก็ตรอบหน้าผมว่าลองแนะนำให้มาลองกินร้านนี้ก็ดูฮะ และนี่คือเวลาที่เรารอคอย ชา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  แค่นี้ก็สบายใจ ตอนนี้บอกเลยฮะว่าอิ่มสุดๆ อิ่มมาก อิ่มจนหนังท้องตึงไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องหาเวลาไปเดินหาที่ย่อยสักนิดนึงก่อนละไม่งั้นผมรู้สึกว่ามันการเดินเป็นการเดินที่ลำบากมากหนักพุง ไปก่อนนะ เดี๋ยวขอเดินที่ย่อยฮะที่ต่อไปก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหนกันต่อ ก็ดูกันไปสดๆแล้วกันนะครับ และตอนนี้ผมกลับมาที่ห้องแล้วครับ จริงๆเนี่ย เมื่อตอนเย็นนะเราไปที่แหลมพรหมเทพต่อแต่ว่าจังหวะที่ไปอ่ะเราไปช้าพอไปช้าปุ๊บพระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้ว ไม่เห็นอะไรก็เลยไม่อยากจะใส่เข้าไปในคลิปให้ทุกคนดูฮะแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยเราจะพักผ่อนจริงๆวันพรุ่งนี้เราจะไปบูทีแต่คราวนี้เนี่ยในบูทีฮะผมมองว่าเป็นมันยาวมากทำวิดีโอผมอาจจะต้องแยกบูทีไว้อีกคลิปหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยฮะจากวันนี้นะฮะเราจะข้ามไปวัน เออเขาเรียกวันอะไรวันมะรืน วันมะรืนอ่าไปวันมะรืนนี้ตอนเช้าเลยยังไงวันนี้ขอตัว นอนก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันอีกทีมะรืนนี้ครับ
กดไลค์ให้ด้วย subscribe
อรุณสวัสดิ์วันที่สามนะครับทุกคนฮัลโหล แล้ววันนี้นะฮะที่แรกที่เรามากันนะครับก็อยู่ที่เรามาที่เซ็นทรัลนะครับแต่ซึ่งเป็นเซ็นทรัลโซนใหม่นะฮะที่เราจะพามาคือเขาเพิ่งเปิดนะฮะสำหรับเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบนู่นเลย นี่ aquariumphuket สำหรับที่อย่างนี้ฮะ เด็กต้องมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ ค่าใช้จ่ายในการค่าเข้าชมเนี่ยเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดกันครับสำหรับตั๋วที่ผมใช้นะฮะวันนี้ก็ผมเป็นโปรโมชั่นของ Family Set ฮะมาไม่เกินสี่ท่านครับอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะสามารถดูได้เฉพาะในโซนของ aquarium นะฮะแต่คราวนี้เนี่ยพิเศษของผมคือ เรามีเราเที่ยวด้วยกันฮะมันจะลดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณห้าร้อยเก้าสิบกว่าบาทครับก็ถือว่าคุ้มมากฮะสำหรับใครมีเราเที่ยวด้วยกันยังไงก็มากันดูฮะ และนี่นะฮะพอเราเจออุโมงค์ตรงนี้ เราต้องก้มเข้าไป แป๊บแต่
มันมีทางให้ดูด้วยนะคะ มันมีทางให้ดูด้วย
ข้างในมีอะไรบ้างไหม
ข้างในไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
มีแบบเนี้ยให้เราเด็กๆดูปลาได้สองฝั่งเลยอย่างใกล้ชิด
ข้างในเนี่ยเหมาะกับการให้เด็กเข้าไปนะฮะไม่ได้เหมาะกับให้เราเข้าไป ออกมาก่อนโอ้ยแคบชิบหาย
อยู่นี่อยู่นี่
อิงฟ้าดูอะไรอยู่
ดูเพนกวินค่ะ
ว้าวดูสิดูเพนกวิน
เพนกวินว่ายน้ำ น้ำลึกมากเลยด้วย อาปาน้ำลึกนะ
อิงฟ้าไปซื้ออาหารปลากัน
อ่ะลูกเดิน
ถือไปเลย
นี่ตรงนี้
ขอจะขายปลาหน่อยค่ะ
และนี่กิจกรรมที่เด็กๆน่าจะชอบกันนะจุดให้อาหารปลาคนละยี่สิบบาท ไหนดู อิงฟ้าจะให้อาหารอะไรลูก
อาหารปลาฉลาม
ปลาฉลามนี่ฮะสำหรับใครที่สนใจก็นี่กล่องละห้าสิบได้ถึงกี่โมงนะครับตรงนี้ครับพี่
เอ่อมันจะมีเป็นรอบค่ะนี่ค่ะ
นี่
ตามนี้เลย
ใครอยากให้อาหารฉลามก็ดูรอบไปนะฮะโอเคไปให้อาหารฉลามดีกว่าอิงฟ้าไป อิงฟ้าได้ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ไป เดี๋ยวรบกวนใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ ไว้ของน้องค่ะ
เพราะว่าตกไป
ใช่ค่ะป้องกันการ
ใส่ชูชีพก่อนด้วยนะคร
ไอ้ฟ้าอิงัฟ้าอ่ะ
บ ก่อน อ่า
นะ อิงฟ้าทีละชิ้นลูกทีละชิ้น
ทีละชิ้นนะ เขาบอกครับว่าถ้าเราดูจากข้างนอกนะฮะแบบนี้จะเห็นปลาใหญ่กว่าที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นมาดูที่สะพานยอดไม้กันนะ เพื่อให้ดูว่าปลามันใหญ่กว่าจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าแต่ปลาอยู่ไหน
โอ้นี่เต็มเลยเนี่ย
ใหญ่ไหมไม่รู้แต่ถ้าดูจากข้างล่างมาเมื่อกี้เบิ่ม และบริเวณชั้นสองนะฮะก็เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานครับนี่ผมจะลองแผนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ มีทั้งตุ๊กแกมีกิ้งก่ามีงู มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดลองขึ้นมาดูกันเองนะฮะ และนี่คือพระเอกที่เราคุ้นเคยนะฮะลองมาดูนะฮะเห็นไหมฮะพระเอกที่คุ้นเคยของเรา แค่อยู่ใกล้ๆก็ขนลุกแล้วอะตอนนี้ และตอนนี้บ่ายโมงครึ่งฮะมีการแสดงโชว์วันนี้ตุ๊กแกเสือดาวเราลองมาดูใกล้ๆมันไม่งับใช่ไหมฮะ
ไม่งับค่ะ
หูลายอะโอ้โหนี่สวยงาม นี่ อ่า เบาๆแต่เบาๆ
แต่เบาๆอย่างนี้จิ้มเขาเบาๆอ่า เป็นไงคะ
เป็นยังไง
มันคล้ายๆบ๊อบบี้
โอ้โห
เนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อมือให้เขาเดินไป
รู้สึกเป็นคนรักสัตว์ขึ้นมาเลยอ่ะเดินมาลูกมาอ่ะเดินมาลูก อ่ะไม่เดินเลยนิ่งเลยลูกเอ้ย เนี่ยดูหน้าตา ดูดีกว่าตุ๊กแกไทยเยอะเลยโอเคขอบคุณนะครับ และตอนนี้นะครับผมออกจาก aquarium เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็บอกเลยว่าข้างในสวยงามมากการแสดงโชว์มีเยอะมากเหมือนที่ให้ผมให้ดูภาพไปนะฮะวันนี้ผมก็น่าจะเสร็จสิ้นภารกิจในการทริปของภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็ยังไงค่อยเจอกันใหม่ทริปหน้านะฮะเป็นการเที่ยวที่ยาวนานนะผมมาตั้งแต่เขาหลักจนมาถึงภูเก็ตไปบูทรีขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ติดตามนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าฮะว่าผมจะไปที่ไหนนะค่อยพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube ทางช่อง Around the Joke ด้วยนะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ